มายืนตรงนี้หน่อย เอากล้องมาตรงนี้
จะไม่เคี้ยวมันกลืนเข้าไปในท้อง พอมันลากไปก็ทุ่นไปทาง
มันสวิงปะล่ะ
ไม่ต้อง ไปแกะจนนุ่งถึงบอก
เดี๋ยวนะ ตัวผู้ตัวเมีย
เคี้ยวมันทีนี้แหลมออกมา นั่นเข้าไปจับ
เห็นลายมันหน่อยเห็นลายมันหน่อย ระวังมันสะบัดหัว
ตายดอกมองเห็นคนละหลายมอง
เสร็จแล้วทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งทางสำนักงานประมงอำเภอนางรองสำนักงานประมงจังหวัดให้มา รับจระเข้นะครับก็ได้มาตรวจสอบแล้วดูว่าจระเข้ตรงนี้นะครับ ไม่มีของผู้ใดยังไม่มีของผู้ใดนะครับก็จะนำจระเข้เนี่ยไปไว้ที่สำนักงานประมงจังหวัดนะครับก็จะ ประกาศหา เจ้าของต่อไปนะครับตามระเบียบถ้าหากว่าไม่มี ผู้ใดเป็นเจ้าของนะครับจระเข้ก็เป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดก็จะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับก็